New Year in Thai คืออะไรคะ
อ่ะสงกรานต์
อ่าสวัสดีสงกรานต์
ใช่สวัสดีสงกรานต์อาจารย์ happy happy every day จะไม่เป็นไรค่ะ
เออขอบคุณ ค่ะน่ารักที่สุดเลย อะไร อ่ะ ดูก่อนอะไรคะเนี่ย
อันนี้ชาแก้ว
ชา อันนี้แก้ว แก้วชา
แก้ว
ไม่ใช่ชาแก้วแก้วชา
ใช่ แก้วชาอันนี้
อ่า อันนี้คือ
ชากันชา
กาน้ำชา
อ่ะชากันน้ำชา
กาน้ำชา
ใช่
แก้วชา
ใช่
อันนี้คือชา
ชาใช่ใช่ใช่
อ่า ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์สวัสดีสงกรานต์ปีใหม่ไทย
ดีสงกรานต์ ไทย อ่ามากอดก่อน
โอเคไม่เป็นไรค่ะอาจารย์อาจารย์ใจดี
ใจดีใช่ไหมงั้นร้องเพลงช้างช้างช้างให้ฟังหน่อย
ใช่ใช่
อะไร
ไม่ใช่ใช่ใช่
อ่ะร้องร้องช้างช้างช้างเร็วอ่ะร้อง
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างา
มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่า
มีเขี้ยวใต้เรียงเรียกว่างามีหางยาว
You like it the class?
Yeah, yeah.
Yes, you like.
I uh, every day speak Thai.
Yes, that is a good thing.
อยากไม่อยากจบไม่อยากจบคลาส
เพราะว่า
เพราะว่าอาจารย์
คิดถึงอาจารย์
เพราะว่าคิดถึงอาจารย์
ใช่ อ่า
ช้างช้างน้องแค่ให้ช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างามีกี่องมีเขียนหรือ ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างว
เรียกว่างวงเขี้ยวใต้งวงเรียกว่า
ง มีหูมีตาหางยาว
งวงนะ This is งา
มีจมูก
งวง งวง
งวง
เออ
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว
เรียกว่า เขี้ยวใต้งวงเรียกว่า Finish the song.
จมูกยาวยาวเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวโอเคแหละอาจารย์
โอเค จมูกยาวๆ
จมูกยาวยาวเรียกว่างา
อ่าฮะ and then
ใช่มี
มีเขี้ยว
มีมีเขี้ยวมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา
ใต้งวง เรียกว่า งา
มีหูมีตา
มีหู ตา
หา
หางยาว
งยาว